กวนชางซินไม่พอใจนิดๆและพูดขึ้นมา ราชามังแกรงข้ายอมรับว่าท่านเป็นเจ้าแห่งเขตมืดแต่ท่านดูถูกงานข้าไม่ได้หากท่านเห็นว่ามีอะไรผิดปกติก็โปรดพูดออกมาแต่หากท่านไม่พบอะไรงั้นก็อย่าดูถูกงานของข้า งานนี้เหมือนกับลูกของเขาเขาไม่ยอมให้คนอื่นมาดูถูกมันได้ เขากลัวราชามังแกรงก็จริงแต่หากมันเกี่ยวกับงานของเขาแล้วความกลัวที่มีในใจจะถูกความโกรธบดบังไปหมด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่อาจจะดูถูกงานของเขาได้แม้แต่ราชามังกรแดงก็ตาม เฮ้อเจ้าแก่นี่ยังโกรธอยู่เลยราชามังกรแดงไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี แต่มันไม่ได้สนใจกวนชางซินแม้ว่ามันจะไม่เข้าใจอารมณ์ของอีกฝ่ายแต่มันก็เข้าใจว่าหากมันจัดการกับกวนชางซินมันคงดูเป็นคนใจแคบไป ราชามังกรแดงฮึดฮัดออกมาเล็กน้อยและบอกกับกวนชางซินว่าท่านกวนอย่าเพิ่งโกรธเอาจริงๆแล้วข้าก็ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับการออกแบบและข้าก็ไม่รู้ว่าจะบอกมันออกมายังไง ดังนั้นข้าขอยืมดินสอเจ้าสักหน่อย ได้รับไปกวนชางซินฉลาดอย่างมากเขาพอเดาความคิดของราชามังแกรงได้ทันที จึงได้ส่งดินสอให้กับอีกฝ่าย เมื่อเห็นว่าราชามังกรแดงรับดินสอไปและวาดแบบกวนชางซินก็อดทนความเจ็บปวดในใจไว้และฮึดฮัดอยู่ในใจข้าอยากดูว่าเจ้าจะเปลี่ยนแบบนี้ยังไงในฐานะผู้ที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องการออกแบบมาก่อนแต่ยังคิดจะมาปรับเปลี่ยนแบบที่ข้าใช้เวลาถึงสามปีในการคิดค้นขึ้นมา กวนชางซินไม่ได้ปฏิเสธว่าแบบร่างของเขายังไม่สมบูรณ์มันต้องมีจุดผิดพลาดหลายจุดแต่นี่ถือว่าเป็นขีดจำกัดความสามารถที่เขามีแล้วแบบร่างนี้คืองานที่เขาภูมิใจที่สุดตลอดหลายปีมานี้ตอนที่เขาท่องไปทั่วอาณาจักรโรจวะมันมีเพียงไม่กี่คนที่บอกว่าเห็นข้อผิดพลาดและปรับเปลี่ยนมันได้ดีกว่า บางทีนักออกแบบที่สร้างสำนักคังเฉียงขึ้นมาคงมีความสามารถแบบนั้นแต่ราชามังกรแดงไม่ใช่นักออกแบบผู้นั้นเขาเงยหน้าขึ้นแสดงท่าทีดื้อด้านออกมาและดูเหมือนไม่พอใจกับการที่ราชามังกรแดงมาแก้แบบของเขา ราชามังกรแดงหยุดดินสอก่อนจะพูดออกมาด้วยท่าทีลังเลข้าคิดมากไปข้าไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือผิดแต่ข้าคิดว่ามันทำให้ข้าดูพอใจมากกว่าเดิม เอ๋มันก็ดูสบายตากว่าจริงๆจิ้งจอกพันหน้าและราชาอินทรีปีกฟ้าเดินไปอยู่ข้างๆราชามังแกรงและมองไปที่แบบก่อนจะปรับมุมองค์ที่มีต่อราชามังแกรงใหม่เล็กน้อย กวนชางซินที่ยังคงไม่พอใจเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัยขึ้นมา พอใจกว่าเดิม ไม่มีทางในหัวเขาเต็มไปด้วยความสงสัยนี่คือแบบที่เขาใช้เวลาสามปีคิดค้นมันขึ้นมา แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนมัน บอกได้ว่าแบบนี้ถือว่าเป็นขีดจำกัดความสามารถของเขาแล้วนอกจากว่าความรู้ด้านนี้ของเขาจะพัฒนาขึ้นไม่งั้นแล้วแม้ว่าจะให้เวลาเขาอีกสักสามหรือสิบปีแต่มันก็เปลี่ยนไปดีกว่านี้ไม่ได้ แม้ว่าเขาจะตะลึงในใจแต่กวนชางซินก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยเขาลังเลและมองไปที่แบบก่อนจะคิดในหัวก็แค่ดูก่อนลองดูมันก่อน แต่เมื่อมองไปที่แบบได้ไม่นานเขาก็ไม่อาจจะขยับตัวได้อีก นี่มันกวนชางซินเบิกตากว้างด้วยสายตาที่เหลือเชื่อ ไม่สิมันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวนะจุดนี้ใช่ข้าคิดไม่ถึงได้ยังไงอีกอย่างแล้วเสานี่ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามันสบายตากว่าเดิมหลังจากที่ขยับออกไปอีกหนึ่งฟุตนี่มันหลักการอะไรกันกวนชางซินจ้องไปที่แบบด้วยตาแดงก่ำราวกับเป็นคนบ้า มันมีหลายที่ที่ถูกปรับเปลี่ยนซึ่งกวนชางซินไม่อาจจะเข้าใจได้แต่มันก็ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายตาไปกับมัน และเห็นว่ามันงดงามกว่าเดิม ตึกธรรมดาแต่กลับเหมือนศาลาสวรรค์ที่ตั้งอยู่บนโลก ถ้าเขาไม่รู้ฐานะของราชามังแกรงเขาคงสงสัยว่ามีช่างออกแบบมาปรับเปลี่ยนมันเอง สมบูรณ์แบบ ฝีมือการออกแบบนี้คงไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ที่ออกแบบสำนักคังเฉียงขึ้นมา ท่านทำได้ยังไง กวนชางซินเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับหายใจถี่ขึ้น เขาอยากรู้ว่าราชามังแกรงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแบบได้ยังไงและใช้ทฤษฎีไหนตราบใดที่เขาเข้าใจเรื่องพวกนี้ความรู้เรื่องการออกแบบของเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับและเขาก็อาจจะเป็นนักออกแบบอันดับหนึ่งในอาณาจักรโจได้ เออราชามังแกรงเริ่มสงสัย การแก้แบบของข้ามีปัญหาหรือไงแต่เจ้าก็บอกเองไม่ใช่หรือไงว่ามันเป็นการออกแบบตึกยังไม่ได้สร้างขึ้นมามันน่าสนใจน่าสนใจจริงๆนี่คือสิ่งแรกที่มันพบว่าน่าสนใจยกเว้นแค่เรื่องการหาคู่ตั้งแต่ที่มันมีความรู้ขึ้นมามันถึงกับคิดว่านี่มันน่าสนใจกว่าการหาคู่ของตัวเองซะอีก ราชามังกรแดงส่ายหน้าและถามด้วยความสงสัยท่านกวนเจ้าคิดยังไงกับการแก้แบบของข้า มันไม่รู้ว่าสิ่งที่มันทำออกมานั้นดีหรือแย่ยังไงซะมันก็ไม่ใช่นักออกแบบผลลัพธ์ยังไงก็ต้องถูกตัดสินโดยกวนชางซินที่เป็นนักออกแบบจริงๆมันมองไปที่กวนชางซินด้วยสายตาคาดหวังยังไงซะนี่ก็ถือว่าเป็นงานที่มันทำลงไปแน่นอนว่ามันหวังอยากที่จะได้รับคำชมจากกวนชางซิน สมบูรณ์แบบ กวนชางซินไม่ลังเลที่จะพูดขึ้นมา ราชามังแกรงท่านมีความสามารถในการออกแบบโดดเด่นที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาในชีวิตข้าเชื่อว่าตราบใดที่ท่านเข้าใจและเรียนรู้เรื่องนี้ให้ลึกซึ้งอนาคตของท่านคงเป็นนักออกแบบระดับสูงได้ นักออกแบบราชามังกรแดงตาเป็นประกายขึ้นมา ตลอดเวลามานี้มันอยากเชี่ยวชาญให้ได้สักด้านอย่างการปรุงยานักหลอมและอื่นๆแต่หลังจากที่ลองมาตลอดหลายปี ในที่สุดมันก็พบว่ามันไม่ได้มีความสามารถในด้านพิเศษพวกนั้น ดังนั้นมันจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมแพ้อันที่จริงในหมู่สัตว์อสูรจำนวนผู้มีพรสวรรค์ในด้านพิเศษนั้นหายากอย่างมาก มันน้อยยิ่งกว่ามนุษย์เสียอีก มันยากยิ่งกว่าที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้แม้ว่าจะไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษอะไรแต่ราชามังกรแดงก็ไม่ได้แปลกใจแต่มันก็ยังผิดหวังอยู่นิดๆเมื่อกวนชางซินพูดแบบนี้ออกมามันก็เกิดความดีใจขึ้นนักออกแบบไม่ได้เป็นสายอาชีพพิเศษอะไรเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบ่มเพาะและความแข็งแกร่งบอกได้ว่ามันเป็นแค่อาชีพสายรองและฐานะนั้นก็เทียบไม่ได้กับนักปรุงยาหรือนักหลอมแต่ราชามังกรแดงก็ยังคงดีใจนักออกแบบมันฟังดูเหมือนนักปรุงยาและนักหลอม ในชีวิตนี้ข้าเป็นนักปรุงยาหรือนักหลอมไม่ได้แต่ดูเหมือนข้าจะมีพรสวรรค์ในเรื่องการออกแบบราชามังกรแดงภูมิใจกับตัวเองและถึงกับคาดหวังที่จะเป็นนักออกแบบ ราชามังกรแดงนักออกแบบที่เก่งที่สุดในโลก เมื่อเห็นท่าทีตื่นเต้นของราชามังแกรงจิ้งจอกพันหน้าและราชาอินทรีปีกฟ้าก็มองหน้ากันด้วยท่าทีตกตะลึงโลกนี้มันเป็นอะไรไป เจ้าแห่งเขตมืดพอใจกับเรื่องแบบนี้หรือ เวลาที่พวกมันรู้จักราชามังแกรงมานั้นไม่ใช่น้อยๆแต่พวกเขาไม่พบว่าราชามังแกรงจะมีความสามารถในด้านนี้แม้ว่าความสามารถนี้จะไม่ได้ดีเด่นอะไรก็ตาม เจ้าแห่งเขตมืดเรียนรู้เรื่องการออกแบบและการก่อสร้างตลอดทั้งวัน แค่คิดก็ดูบ้าไปแล้ว